เรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในทุกๆโอกาสในชีวิตของเราเลยนะคะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า first impression ไหมคะ เราจะ scope เนื้อหาการแต่งหน้าพื้นฐานจากคนไม่เป็นเลยนะคะ ให้อยู่ที่การแต่งหน้า everyday look กับขยับขึ้นไปอีกนิดนึง
จะเป็นรอยสิวพื้นแบบนิ่ม ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ
อิ๋วจะแบ่งแยกออกมาเป็น สาม สีผิวหลักๆเลยนะคะ สีผิวสว่างนะคะ สีผิวระดับกลาง แล้วก็สีผิวเข้ม และไม่ต้องกังวลนะคะว่า เอ๊ะ แล้วจะแต่งได้ไหม ไม่เคยเรียนแต่งหน้าอะไร แต่งได้แน่นอน เราจะไป step by step
ถ้าเราไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องของการบำรุงผิวทำความสะอาดผิวเนี่ยก็จะส่งผลกับผิวของเราในระยะยาวค่ะ